เห็นแสงพระอาทิตย์แล้วเพื่อนๆ นี่ทะเลสาบเป็นน้ำแล้วค่ะ Jättefin
Mm.
Jättefin väder วันนี้ไอ้ สามสิบองศานะเพื่อนๆ หิมะไม่มีแล้วค่ะ หายหมดแล้วหิมะ ป้าไม่ได้มานี่ ไอ้ มัน vet du hur många veckan jag inte komma hit เอากระวอลีเตกรันโอ้ยเหลือนิดหนึ่ง <laughs> หิมะเหลือนิดหนึ่งเพื่อนๆนึกว่าหมดไปแล้ว ไอ้ tre veckor เนี่ยแหละ jag inte komma เจอแสงแดดดีใจเพื่อนๆโอ้ดีใจดีใจ <laughs> ไอ้ น้ำมัน ไอ้หิมะละลายบนภูเขาครับเพื่อนๆ ดู สวยสวย โอเค นี่ป้าใกล้ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านพักแล้วค่ะ เห็นดอกไม้ชุดแรกในป่า ที่บ้านยายกับเพื่อนๆ <coughs> เปิดหน้าต่างนอนแล้วนะคะ <laughs> เห็นอากาศร้อนแล้ว ตรงโน้นนะเป็นทะเลสาบ ที่ป้าไปขี่สกูตเตอร์ตอนโน้นนะ ในต้นไม้สูงๆสาม สี่ต้นนี่นะคะ ตอนนี้ มัน กำลังจะออกใบ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่เห็นทะเลแล้วค่ะ เพราะใบมันใหญ่ก็จะไม่เห็นทะเลสาบแล้ว ตอนนี้ยังมองเห็นอยู่ บนห้องนอน ของป้า เป็นดอกไม้รุ่นแรกของบ้านยาย ตรงโน้นด้วยค่ะด้านบน ที่เป็นต้นเขียวๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆดอกไม้ทั้งนั้นนะคะ เนี่ยดอกไม้ทั้งนั้นเลยต้นเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวป้ามาเดือนหน้าก็เต็มละ ขึ้นมาถ่ายใกล้ๆค่ะ อิชา โอ้ตรงโน้นก็มีเดี๋ยวป้าจะไปถ่ายตรงโน้น นี่อยู่ข้างเอ่อข้างๆบ้านแกนะ นี่ก็ดอกไม้นะเพื่อนๆ ป้าก็ได้ชื่นชมกับแกนี่แหละ หอมหอม Det luktar god här färdiga.
Ja, en hyacint.
เอหอมดอกนี่ก็ Varför har bara en? Har inte många.
Nej.
มันมีน้อยมี
Klarar sig så bra.
มีต้นเดียวแต่หอมหอม นี่ก็สวยเพื่อนๆ สามสิบองศานะคะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแต่ก็ เย็นอะ มันมีลมมันเลยเย็น แต่ป้าชอบอากาศขนาดนี้นะเพื่อนๆ